ละสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มาดามเบิร์นเล่ยนะคะ นี่เปิดมาที่ไหนนี่ โอ้ เปิดมาที่สถานีพิงคุของเรานั่นเองนะฮะ EP นี้เราก็น่าจะต้อง มาต่อในส่วนของ ทางรถไฟแล้วกันกับบวกเครื่องเล่นอีกหนึ่ง เพื่อให้ดูมีอะไรมากขึ้น ไม่แน่ใจเนาะว่าครั้งที่แล้วตกแต่งไปทางขนาดไหนแล้ว แต่คิดว่าก็คงจะเท่ากับที่ทำให้ดูแล้ว <laughs> ว่าเหนื่อยมาก คงไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม อ่ะ ให้ดูว่าตอนนี้นะสถานีรถไฟของเราเป็นที่กำลังแบบ เขาเรียกอะไรแบบเป็นที่ที่แบบให้ความสนใจมีผู้คนมาเยอะมากนะ อุโมงค์ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวย เดี๋ยวเรามาตกแต่งต่อในส่วนของทางรถไฟแล้วกันนะคะ จะตกแต่งเป็นทางแบบเขาเรียกอะไรไปแต่ละสถานีแล้วกัน เพราะว่า อาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ยังไงดี มันจะได้ไม่เสียเวลาอย่างนี้ดีกว่า โอเคเลย ช่วงนี้สถานีดูมืดๆไปหน่อยนะ ไม่หน่อยอะมืดมาก ยังไง อ่ะ นี้หนึ่ง ข้างหน้าหนึ่ง ข้างหลังหนึ่ง สวยไหม สวย เฮ้ย สวยอะ งั้นขอลบได้ไหม เอาใหม่ เอาใหม่ ฉันเจออะไรที่มันสวยกว่านั้นแล้ว รถไฟมีอยู่2ขบวนจะช้าไปปะ หรือเพิ่มเป็น3ขบวนดี เราจะทำเป็นไม้ๆให้แบบมีความสว่างนิดนึง สว่างแจ๋วแหวว เป็นสถานีรถไฟที่ ภูมิใจมากๆ ชอบและชอบมากๆด้วย รถไฟกำลังเข้าถ้ำ ในถ้ำเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกเป็นไฟแบบคบเพลิงอะ อะไรอย่างนี้ไป หรือว่าจะสร้างเป็น ประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้ผู้คนดี เป็นภูเขาซ้อนภูเขาเหรอ มันจะสะดุดหน่อยปะแถวๆเนี้ย ฮึบ โอ้โห ดิ่งเลยอะเหมือนแบบทิ้งดิ่งลงมา ก้อนหินและปากถ้ำตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาจัดการ เราไปจัดการสถานีที่1ก่อน สถานีที่1เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีแล้ว โอเค เหลือถังขยะใช่ไหม มันดูสว่างหรือยัง เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ฉัน <laughs> ทำอะไรลงไปอ่ะ สถานีฉันหายไปไหนหรอ แย่แล้ว <laughs> แก ไอ้บ้า สถานีหายเฉย หรือถังขยะมันไม่ถูกสูตร เริ่มใหม่ เราเริ่มใหม่กับคนเดิมได้เสมอแหละ รักเขา อาจจะขึ้นลำบากลงลำบากนิดนึง แต่ว่าเชื่อเถอะว่าลงมาคุณจะเจออะไรที่แบบ อุ้ยกว่าเดิม แล้วก็ห้องน้ำด้วยละกัน เพราะมีครั้งที่แล้วมีคอมเมนต์มานะคะว่าห้องน้ำน้อยไปหน่อย คล้ายๆกับแบบว่าเขาอินมากกับการที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์ในสวนสนุกของเรา เราก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ได้เลย เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะว่า เดินลงมาได้เลย ไม่ต้องกลัว ไม่มีคำว่ามืดเกินไปนะ แต่พวกแกเดินห่างจากตรงนี้หน่อยได้ไหม มาต่อต่อต่อ ลงไปเอาชานมไข่มุกมา เป็นไง เล่นเกมไปด้วย กินชานมไข่มุกไปด้วย มันจะมีอะไรฟินไปกว่าชีวิตแบบนี้อีกวะ เดี๋ยวจะทำด้านบนให้คนแบบเดินมาทางนี้ได้ สวยแหละ สวยก่อน เป็นแบบมุมปากถ้ำนิดนึง หินอื่นมีปะ สรุปลูกเดียวกัน <laughs> ว่าแล้ว โอ๊ย เหมือนกันแบบไม่มีอะไรกั้น แต่งแค่สถานีตรงนี้ก็จะหมดเวลาแล้วอะแล้วไง ต้นไม้อยู่แถวนี้อีก ดูที่มาที่ไปมีอยู่มั้ง ต้นไม้ขึ้นจากน้ำไง อาจจะเป็นพืชน้ำก็ได้ เขียวเหลืองแดงไปหมดแล้วเนี่ย ข้างบนเราจะทำเป็นรั้วให้ ถ้าฉันจะต้องแบบปะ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 หินไปตลอดทางเงี้ย แกว่าฉันจะทำได้ปะ ถ้ามีเครื่องเล่นอยู่1ชิ้น 1ชิ้น ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นเล็กๆ ดูไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย <laughs> อุ๊ย เอ้า ว่าไปอยู่ได้นะ มันใหญ่ไปอะค่ะ แต่เหวี่ยงไปกลัวจะไปชนอะไรสักอย่างนี่สิ โอ้โห <laughs> เฮ้ย น่ากลัว ไม่ได้ไม่ได้ แกมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก เฮ้ย หรือจะเป็น restaurant ดี เราก็ยังไม่เคยมี restaurant ตรงนี้เลยเนาะ น่าสนใจนะ restaurant อะ งั้น EP นี้น่าจะเป็นการทำ restaurant กับตกแต่ง station 1นะคะ restaurant ตรง station 1ก็ โอเค น่าสนใจเปลี่ยนสีได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนสีไม่ได้อีก เข้าได้นะคะ อยากเข้าไหมล่ะ <laughs> เป็นเฟรมหลอก <laughs> เป็นเฟรมหลอกของจริง คิดว่า ได้แหละประมาณหนึ่งปะไว้แล้วกันปะไว้ในฐานที่แบบคิดว่ามันเป็นร้านอาหารวิคนเยอะนะดูสิวิว่าไปว่าไปว่าไปเดี๋ยวแต่งรีสอร์ทก่อนนะจ๊ะ ถ้าเดินอยู่ตรงนี้แล้วเห็นร้านอาหารใช่ไหมเป็นยังไงอะจะรู้สึกยังไงวิข้างล่างร้านอะไรอะดูน่ากินจังอีกปะฉันยังทำไม่เสร็จสักทีไอ้ตรงประตูทางเข้าร้านอาหารฉันเนี่ย ดูไม่สมฐานะและไม่สมศักดิ์ศรีไงอะไรไม่สมฐานะมาดามเบิร์นเล่ยมาดามก็จะไม่ว่าอะไร จะให้ว่าอะไรอ่ะเนี่ยแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาถามว่าต่างจากเมื่อกี้ไหมก็ไม่ โคลอเซียมขอดูก่อนนะว่าเปลี่ยนสีได้ไหมว้าวเปลี่ยนสีได้นี่ค่ะ ด้านหลังต้องทำไหมเก็บงานด้านหลังด้วยไหม อ่ะฐานด้านบนดูจะสวยแล้ว โอ้โห ยังกับศาลาว่าการ มาแล้ว มันสร้างยากกว่า The Sims เยอะเลย น่ารักออกดูดีและดูสวยนะมันคือร้านอาหารค่ะมันคือร้านอาหาร เลิศเลยร้านอาหารแรกของเรานะคะอุ้ยเงินเหลือ 5,000 วิกฤตแล้ว เอาละมาต่อกันเลย <laughs> โอ้โหกว่าจะแบบ เงินมันไม่ขึ้นเลยอ่ะคุณผู้ชมเราก็เลยแบบว่าแต่งไปด้วยปั๊มเงินไปด้วยแต่ว่าสัก 3,000 เนี่ยน่าจะพอทำให้รีสอร์ทของเรา มีอะไรมากขึ้นได้แล้วมั้งอย่างน้อยขอไฟก่อนละกันนะฮะอ่ะเรามาดูกันว่า จะรอดไหมฉันอยากได้ไฟที่มันดูเป็นผู้ดีหน่อยนะคะไฟดูเป็นผู้ดีคือไฟอะไร มืดหน่อยอร่อยแน่ฉันคิดว่าไฟเป็นผู้ดีมันต้องเป็นสีเหลืองๆอ่ะนี่สวยนะ เป็นพวกกรุ๊ป A เป็นพวก perfectionist เสี่ยวเงินจะตกแต่งได้ไม่หนำใจมากเลยอะแบบ 2,800 เอง สวยสมใจมากๆ ถูกใจละ ดูเป็นร้านอาหารที่สวย อุ้ยเหลือ1,000 กว่าบาทแล้ว my god ชื่อร้านว่า O Face มันก็จะแปลกๆ O Face O Face จริงๆหรอ Confirm ร้านอาหาร O Face Restaurant นะคะ เปิดให้บริการแล้ว ดูซิว่า เงินเป็น <laughs> ขาดทุนแบบย่อยยับเลย เขาบอกร้านอาหารของเรามันแทบไม่มีชื่อเสียง แล้วก็มันไม่มีคนรู้จักเลยอะ แล้วจะให้ทำไงดี เป็นไง เป็นไง ว่าไป ว่าไป คนเยอะอยู่นะเนี่ย เห็นมะ แล้วเราก็จะใส่ต้นไม้เข้าไปได้ สวยมากๆเลย เป็นรีสอร์ทหรือเป็นร้านขายดอกไม้คะเนี่ย ทำไมถึงชื่อ Old Fresh หรอ มันคือความเก่าที่มันดูแบบสดชื่นนะคะ เห็นไหม มีที่มาที่ไป ไม่ได้อยากจะตั้งอะไรก็ตั้งมั่วๆลอยๆนะ ร้านนี้ดีมากอะ ในตอนกลางคืนสวยไหม โอ้โห จะเหลืออะไรอะ ร้านอาหารสุดๆ แต่ฉันอยากได้ให้มันรู้ว่ามันเป็นร้านอาหารน่ะ เอาละฉันก็ลูกพญานาหมื่น <laughs> ฉันเลยกู้มา งั้นเดี๋ยวฉันจะปิดคลิปนี้ไม่เสร็จสักที เพราะว่าสร้างไม่เสร็จ มันก็ติดค้างอะเนอะทุกคน ได้ เราจะทำให้แบบดีที่สุด ให้สมกับที่เธอรอคอย เพราะว่าคนน่ะไม่เดินมาที่รถไฟแล้ว เพราะฉันไปปิด เดี๋ยวฉันเปิดหน่อย เพราะว่ากู้เงินมาแล้ว พอฉันเปิดรถไฟแล้วเนาะ แถวๆนี้ฉันก็จะตกแต่ง เพื่อให้คนมาเดินมาได้ แล้วมาถึงตรงช่วงนี้นะ เราก็จะมี เนาะ อะไรให้คนดูอะ แบบว่าคนมาถึงตรงนี้แล้วทำอะไรได้มั่งอะ ก็ถ่ายรูปแล้วกัน มุมนี้อาจจะดี มุมนางเงือก เงือกค่ะ เอาตรงนางเงือกก่อนละกัน นี่ สวย ประเด็นคือเปลี่ยนสีไฟ เปลี่ยนสีได้ปะ เนี่ย มุมเนี้ย มุมที่รถไฟขึ้น แล้วก็มีนางเงือกตัวเนี้ย มันสวยมาก เดี๋ยวลองดู สวย สวยงาม แล้วเดี๋ยวฉันก็จะใส่เป็นตอนกลางคืนไปซะหน่อย ใช่แล้วค่ะ เป็นไง สาดส่องซะ เหมือนผีเลย อ่ะ มุมนี้ล่ะ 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 อ่ะ เฮ้ย อันนี้สวย อยู่ในน้ำได้ไหมอ่ะ เนี่ย ไฟขึ้นจากน้ำมันเป็นไปได้อยู่แล้วอะ ไฟขึ้นจากน้ำได้ยังไงงงเหมือนกัน หลบมุมได้ เฮ้ย สวยมากอะ งั้นก็ต้องเปลี่ยนไฟสิ โอเค ฉันชอบ ฉันถูกใจ แล้วมีอะไรที่มันระบำได้อีก นกเนกอะไรอย่างเงี้ย อย่าพึ่งนะ เงินน่ะ เงินอย่าพึ่ง เงินอย่าพึ่งหมด ขอร้อง งดงามมากคุณนะ สวยมากคุณนะ โอเค มา ตกแต่งร้านต่อ ร้านก็ขาดทุน ไม่รู้จะทำยังไงให้คนมาแถวนี้เยอะๆแล้วอะเครื่องเล่นเล็กๆหรอ ตรงนี้ลงมาอาจจะมีอะไร ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะขายเป็นร้านพวกแบบเอาไว้ก่อนนะ ไม่แน่ใจ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ค่ะ ยังไม่ชัวร์ จริงๆร้านนี้ก็ค่อนข้างจะเสร็จแล้วนะ หุยเงินไปอีกแล้ว กู้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่เราคิดว่า <laughs> หาทางจบคลิป แต่เราคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วอะแบบไอ้ร้านเนี้ยมันก็ไม่ได้ขาดทุน แต่ว่าอาจจะต้องไปปั๊มซะหน่อย อ่ะ เดี๋ยวให้ ไปทัวร์สักหนึ่งทีแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เราจะปิดคลิปแหละ ในวันนี้เราได้อะไรไปบ้างเอ่ย มีร้านอาหารตรงนี้แล้วก็ มีคุณ mermaid สีม่วงคนนี้นะฮะ นี่รางรถไฟก็รอคนเพราะว่ามันเจ๊งอยู่ นี่ แล้วเราก็ทำนี่นะคะ เดี๋ยวเอาช็อตนี้ไปเป็นหน้าปกก่อน เราทำร้านอาหารเอง ข้างๆเนี่ยมันดูโล่งๆไป ไม่เป็นไร นี่ช็อตนี้สวยอยู่นะ เห็นพี่ผู้วิวด้วย อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปไว้ที่ตรงนี้แล้วไปปั่นเงินก่อนดีกว่า เพราะว่าทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ อาจจะต้องแบบ stream ต่อไปไม่ได้แล้ว ยังไงก็ฝากติดตามมาดามเบิร์นเล่ยด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพาชมก่อนดีกว่า นี่ทางขึ้นของเรานะคะ station 01 คนก็ค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยเดินไปแล้วก็มุมตรงนี้เป็นร้านอาหารที่สวยมาก ดูสิ ชื่อ Old Face Restaurant เพราะว่ามีความเก่าแต่เป็นเก่าที่เรารู้สึกสดชื่น เป็นไง มีเรื่องราวที่มาที่ไปนี่ เดินขึ้นมาแถวๆนี้จะเจอห้องน้ำนะคะ แล้วจะมี ที่ให้คนกินอะไรได้บ้าง เนาะคนก็ค่อนข้างเยอะนะ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเส้นทางนี้ให้เดินมาได้ เพราะว่า พอมันไม่มีใครเดินมามันเงาเงาหงอยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นรั้วตรงนี้หน่อย อาจจะทำตอนที่ไม่ได้อัดเนี่ยแหละ ให้คนมองลงไปแล้วแบบเห็นแล้วอะไรแบบสวย มันสวยจริงๆคุณผู้ชม นี่ลอดใต้ไอ้นี่โผล่มา ลอดใต้ถ้ำ แล้วเราก็มีไปทำทางเดินไว้เผื่อว่า สถานีต่างๆมันต้องมีคนลง เนี่ยเราทำทางไว้บ้างแล้วแหละ ส่วนสนุกของเราก็ค่อนข้างจะแบบ เดินทางมาไกลเหมือนกันนะ แล้วก็ชอบมากกับการทำสถานีต่างๆ นี่ช่วงนี้ ตรงนี้เรามองไว้ว่าเราจะทำเป็น super splash อะไรพวกเนี้ย แบบ มีน้ำที่กว้างแล้ว เดี๋ยวอาจจะทำเป็น super splash ลงมาให้ซุ่ม เพราะว่าไม่งั้นคนมาสถานีนี้นี่เขาไม่ได้อะไรเนาะ ส่วนเครื่องเล่นก็ยัง ทรงๆเนาะก็ยังมีคนมา เป็นปกติแต่ว่าเงินมันลงอาจจะต้องดูก่อนว่าเราไปทำพลาดตรงไหน โอเค งั้นเราก็จะปิดไว้ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาดามเบิร์นเล่ยมากนะมาดามเบิร์นเล่ยก็คือแบบ เล่นทั้งวันเลยแล้วพรุ่งนี้ต้องทำงานแล้วกลับมาเล่นได้แค่เสาร์อาทิตย์กลับบ้านเอง เฮ้ยเสียดายแต่ไม่เป็นไร หวังว่าครั้งหน้าจะยังไม่ลืม <laughs> โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ตามมาดามเบิร์นเล่ยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โหเปิดฉากมาอย่างสวยงาม นั่นแหละค่ะ จุ๊บจุ๊บ